สวัสดีครับ จาก Fininsurance Broker นะครับในส่วนของตัวที่เป็นแผนก Fin Health Insurance นะครับวันนี้เองในส่วนของตัวแบบประกัน Fin for Kids สำหรับเด็กเราต้องบอกว่าทางฟินเองเนี่ยก็ได้จับมือร่วมกันกับทาง MSIG ซึ่งออก product แบบประกัน Fin for Kids มา ซึ่งแบบประกันตัวนี้นะครับเราให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับโรคยอดฮิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว RSV ที่มีค่ารักษาพยาบาลที่ค่อนข้างสูงมากๆ หรือว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกมือเท้าปาก แล้วก็โรคสุกใสครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับฟินเองเนี่ยก็ได้เล็งเห็นว่ายังมีลูกค้าในกลุ่มนี้ที่เขาต้องการความคุ้มครองให้กับเด็กๆอยู่ เราก็เลยมีแบบประกันพิเศษตัวนี้ออกมา โดยที่แบบประกันตัวนี้นะครับข้อดีก็คือวันนี้ครับให้ความคุ้มครองทั้ง 5 โรคอย่างที่นิกได้บอกไป มีทั้งความคุ้มครองในเรื่องของตัวผู้ป่วยใน ผู้ป่วยนอก รวมถึงอุบัติเหตุแบบไม่จำกัดจำนวนครั้งเลย แล้วก็กรมธรรม์ฉบับนี้คุ้มครองทั้งกรณีเสียชีวิตจากผู้ปกครอง แล้วก็ให้ความคุ้มครองในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลจากลูกด้วยนะครับวันนี้ในแผนนี้ให้ความคุ้มครองในเรื่องของตัว IPD หรือว่าการนอนโรงพยาบาลสูงสุดถึง 100,000 บาทต่อโรคด้วยนะครับ เช่น 5 กลุ่มโรคก็แบ่งเป็นโรคละ 100,000 บาท วันนี้ไม่ว่าจะเป็น RSV ไข้หวัดใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ บริษัทประกันอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะมีการเลื่อนพิจารณา 6 เดือนถึง 1 ปี แต่แบบประกัน Fin for Kids ของเราที่มีขายเฉพาะฟินเท่านั้น วันนี้ถ้าลูกค้าจะซื้อเพียงแค่ไม่มีการรักษาไม่มีการทานยา หรือว่านัดติดตามอาการแล้วนะครับ สามารถสมัครได้เลยทันที มีระยะเวลารอคอยเพียงแค่ 15 วันเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบี้ยประกันต้องบอกว่าเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 18 บาทเท่านั้นเอง ถ้าเกิดเป็นของช่วงอายุเรารับประกันตั้งแต่ 3 เดือนจนถึง 20 ปีเลยนะครับ โดยแบ่งในเรื่องของอัตราค่าเบี้ยเนี่ยเป็น 3 แผนด้วยกัน แผนแรกเนี่ยจะคือช่วงอายุ 3 เดือนแต่ยังไม่ครบ 1 ปี ในแผนที่2เนี่ยอยู่ในช่วง 1 ปีถึง 5 ปี แล้วก็แผนที่ 3 อยู่ในช่วงของ 6 ปีถึง 20 ปีครับ ถ้าเบี้ยประกันในส่วนของตัวอายุ 6 ถึง 20 ปีเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ 6,900 เท่านั้นเอง แล้วก็แผนที่ขายดีที่สุดก็คือแผนอายุ 1-5 ปีสำหรับแผนนี้เนี่ยเบี้ยประกันเริ่มต้นเพียงแค่ 15,000 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็แบบประกันตัวนี้สำหรับ Fin for Kids ไม่ต้องซื้อพ่วงผู้ปกครอง เนื่องจากว่าซื้อ 1 คุ้มครอง 2 ครับ วันนี้เนี่ยเราใช้ผู้ปกครองเป็นผู้เอาประกัน เนื่องจากว่าเป็นประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลเนาะผู้ปกครองจะได้รับความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอยู่ที่ 500,000 บาท แต่ถ้าเกิดเสียชีวิตจากในเรื่องของการเจ็บป่วย เราจะมีค่าปลงศพเพิ่มให้อีกอยู่ที่ 10,000 บาท ในส่วนของบุตรนะครับก็จะได้รับความคุ้มครองในกรณีค่ารักษาพยาบาลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแบบประกันตัวนี้ครับไม่จำเป็นจะต้องซื้อผู้ปกครอง 1 เด็ก 1 ไม่ต้องซื้อพ่วงนะครับซื้อแผนเดียวเบี้ยเดียวคุ้มครองทั้งคุณพ่อแล้วก็บุตรหลานด้วยนะครับแบบประกัน Fin for Kids เนี่ยตอนนี้เราเปิดขยายในเรื่องของผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายาย อันนี้เนี่ยอยู่ในสายเลือดเดียวกันเนี่ยสามารถทำเป็นผู้ปกครองได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับใครที่มองหาแบบประกันสำหรับเด็กอยู่นะครับตอบโจทย์ในเรื่องของความคุ้มครองเสียชีวิตกับผู้ปกครอง แล้วก็คุ้มครองในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลสำหรับเด็กด้วยครับ